สวัสดีครับ วันนี้มาไถนาปี 2068 นะฮะ ก็ได้แล้วครึ่งหนึ่งครับผมเหลืออีกครึ่งหนึ่ง กับรถไถ 22 แรง2 3สูบขับเคลื่อน 2 เพลานะครับผม เพลาเดียวพูดผิดนะ ขับเคลื่อนเพลาหลังเพลาเดียว ไถดีมาก ดูขี้ไถ <laughs> ปรับผานไม่ตรงนะทีแรก ผานไป เอาใหม่เอาใหม่ ตัวนี้ก็ได้มาในราคา 30,000 นะผม ก็เอามาเก็บงานเอง เอามาซ่อม ซ่อมเองหมดไปประมาณเกือบ 8,000 นะผม เปลี่ยนซีล เปลี่ยนโอไล่ระบบไฮดรอลิกใหม่ทุกอย่างเลยคันนี้ ซื้อมามัน 30,000 มันได้ผานมาด้วย ถ้าไม่เอาผานมัน 20,000 25,000 ก็เลยเอาผานมาด้วย เพิ่มอีก 5,000 ก็มาไถใช้งานที่แรกได้ไม่ถึงอาทิตย์ครับผม ก็มีอาการหางยกไม่ขึ้นนะ หางยกไม่ขึ้นก็เลยต้อง ไล่น้ำมันไฮดรอลิกก็ มาเปิดดูก็มีน้ำอยู่ข้างใน เครื่องไฮดรอลิก ไม่ได้เครื่องยนต์นะ เครื่องเกียร์ เป็นเหมือนสีน้ำนมเลยก็ได้ทำการเปลี่ยนถ่ายออกแล้วก็ล้าง พวกตะแกรงปั๊ม ไฮดรอลิก ทำเอามา ทำความสะอาดใหม่หมดเลย ก็ใช้งานได้ปกติครับ ไปน้อยหน้ารุ่นใหญ่เลยไถนา แต่อาจจะช้านิดนึง แต่ก็ ประหยัดครับรุ่นนี้ประหยัด <coughs> เนี่ยผมเติมน้ำมัน 300เนี่ย ผมไถ 10 กว่าไร่แล้วเนี่ยยังไม่หมดเลย ประหยัดครับรุ่นนี้ ผมยอมรับเลยว่าประหยัดเป็นเครื่องยนต์3สูบ22แรงแล้วประหยัดมาก ผมไปจับรุ่นหนึ่ง เป็นคูโบต้าเหมือนกัน ก็ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะ มันก็อัตราการกินน้ำมันมันก็ เยอะกว่านี้ รุ่นไล่ๆกันนี่แหละ เป็น 20 กว่าแรง แต่ว่าการกินน้ำมันก็กินเยอะกว่าแต่ว่ารุ่นนี้ผมนับถือเลยว่า มันประหยัดน้ำมันจริง แล้วก็ การใช้งานก็ไม่ได้ด้อยค่าไปกับรุ่นอื่นเลย ก็คือ ดินแห้งๆเงี้ยไถสบายครับเนี่ย แต่ถ้าดินน้ำก็ไม่ควรลง <laughs> มันขับเคลื่อนเพลาเดียว ติดแน่นอนครับ แต่ถ้าดินอย่างนี้นะโอ้สบายนี่ทำนา หาไว้ใช้สักคันนี่คุ้มเลย ไม่ต้องไปจ้างเขาไร่ละ200 300เติมน้ำมัน300ไถได้10ไร่เลยเนี่ย สบายครับสบาย ก็ทำนาวันละ 2-3 ชั่วโมงครับ หลังจากเลิกงาน หลังจาก 4 โมงเย็นมาเราก็มาไถเล่นไถทิ้งไป ดีกว่าไม่มีอะไรทำ ประมาณนี้ฮะ พอแต่ได้หัวครับผม เผื่อท่านใดอยากได้ ผมก็ขายนะ ผมไถเสร็จ ผมไถทำนาเสร็จ ผมก็ขายนะ ใครอยากได้ผมขาย 36,000 อ่ะ ผมทำหมด 38,000 <laughs> คันนี้เหมือนเอามาใช้งานแป๊บๆฮะ ว่าผมจะไปหาดูรุ่นใหญ่กว่านี้ เป็นพวก 40 ไม่งั้นก็เป็นพวก M65 ไม่ใช่ M62 M60 28 หรือเปล่า มันชื่ออะไรนะ รู้แต่มันเป็นรุ่น M อะรุ่น M60 เป็นคูโบต้า M60 ผมเล็งไว้สองรุ่นนี่แหละ ไม่รุ่น M ก็รุ่น 4018 ว่างานผมส่วนมากจะเป็นงานไถนา งานไถสวน เอาไว้ใช้ในครอบครัว รุ่นนี้ก็ใช้ได้ครับ ผมก็ไปไถสวนไถนา ก็ใช้ได้ดีนั่นแหละ แต่ว่ามันประสิทธิภาพมันก็ไม่ค่อยได้ มันไม่เยอะเหมือนพวกขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะ มันเป็นขับเคลื่อนสองล้อ มันก็จะเหมาะสำหรับการไถอย่างเดียว ถ้าเป็นพวกสี่ล้อก็จะเหมาะกับการตะกุยดิน พวกติดหล่ม พวกดินน้ำ ดินมีน้ำอย่างนี้ มันไปได้หมด แต่ว่าอันนี้เป็นสองล้อมันก็ไปได้ยาก บางทีจะติด อาจจะติดก็มี แต่ว่าดินอย่างเงี้ย สบายไม่ต้องเป็นห่วง เนี่ย ไถยันลูกบวชนั่นแหละ